สวัสดีค่ะพี่ตรีจากเพจที่ดินสวยทำเลทองแบ่งขาย วันนี้เราพบกันอีกแล้วนะคะพี่ตรีจะพามาดูที่ดินแปลงพรีเมียมนะคะ อยู่ใกล้ถนนรังสิตนครนายกนะคะ เพียง 2 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ตรงนี้เลยค่ะถนนรังสิตนครนายกนะคะ เราเข้าไปทางโครงการบ้านสวนคลอง14 ค่ะนะคะ โครงการบ้านสวนคลอง14 ของเรานะคะ จะอยู่ในซอยนี้ค่ะ ถนนด้านนี้นะคะ เป็นทางเข้าโครงการของเราเข้าไปเพียง 2 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ตรงนี้เลยค่ะ เดี๋ยวตามพี่ตีมานะคะ เข้าซอยนี้เลยค่ะ ทางเข้าของเรานะคะ อยู่ใกล้ร้านกาแฟนะคะ ร้านกาแฟที่สวยที่สุดตรงนี้นะคะ ซึ่งกาแฟอร่อยมากเลยค่ะ นอกจากมีกาแฟแล้วก็มีอาหารด้วยนะคะ ท่านเหนื่อยก็แวะทานที่นี่ ค่ะ ตามพี่ตีเข้าไปในซอยนี้เลยนะคะ ถึงแล้วค่ะพี่ตีมาพามาที่ที่ดินบ้านสวนคลอง14 องครักษ์นครนายกนะคะ จุดนี้เป็นรอยต่อระหว่างปทุมธานีกับนครนายกนะคะ ที่ดินอยู่ด้านนี้เลยค่ะโซน A นะคะ ที่เราจะเปิดขายก่อนนะคะ ตรงนี้นะคะคือ A1 ค่ะเนื้อที่ 488 ตารางวา หรือ1ไร่ 88 ตารางวานะคะ ด้านนี้เลยค่ะ A 1 2 3 4 และ 5 6 7 8 เริ่มต้นเราเปิดขายนะคะโซน A คือ 8 แปลง และโซน B 8 แปลงนะคะ ราคาเริ่มต้นที่ 4,700 บาทถึง 5,900 บาท ราคานี้เป็นเฉพาะช่วงเปิดโครงการนะคะ โปรโมชั่นสำหรับลูกค้ารีบ สนใจรีบติดต่อมาเลยนะคะ ที่พี่ตรีนะคะ 089-019-0880 นะคะ แล้ว เราจะเปิดให้ลูกค้าชมวันที่ 26 27 28 นะคะ 29 30 มาจองกันได้เลยค่ะ พาครอบครัวและญาติพี่น้องมาอยู่บ้านสวนคลอง14 ด้วยกันนะคะ